แว่น Ophtus แว่นกรองแสงสีฟ้า ช่วยปกป้องสายตาจากการใช้มือถือคอมพิวเตอร์หรือทีวี ตัวแว่นมีความเบาทนทานไม่งอไม่หักใส่สบาย ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Ophtus เลยนะครับ ถ้าใช้โค้ด SUNFESOVERLOAD จะได้รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทด้วย พวกเรากับ
เหมียวเหมียวเหมียว
โอ้โห นี่นายก็ยังไม่เลิกเหมียวนะฉลามแน่
โอ้ยก็นี่แหละเสียงของฉันเจ้ากบ
โอ้ยมันไม่ใช่เสียงนายชอบว่านายในความจำเสื่อมมาจำเสียงตัวเองไม่ได้นี่
เหมียว
เห็นหน้านายแล้วมันเบื่อจริง
เออนายเบื่อหน้าฉันเหรอเจ้ากบเออถ้านายเบื่อหน้าฉันคนดูล่ะเบื่อหรือเปล่า
ต้องถามคนดูฉันตอบให้ไม่ได้ คนดูจะเบื่อหน้านายก็ได้ เออ ไปเลยไม่มีใครรักนายหรอกไป
โอ้ย
<laughs> มีการถามมามองเนี่ย
<laughs> ไปแล้ว
ไอ้กลับมานี่กับฉลามฉันล้อเล่นมานี่เร็วกุ๊ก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 มานี่
เอ้ยอย่ามายุ่งกับฉัน
โอ้โหดู ทุกคนครับถามทุกคนหน่อยว่าทุกคนรักฉลามหรือเปล่าตอนนี้ฉลามน้อยใจแล้วอ้าวเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้โหครูบาวดี้เห็นฉลามเปล่า
อ๋อไม่เห็นนะทำไมอ่ะเจ้ากบ
เอา
นายมาทำอะไรที่นี่เนี่ยฮะ
ผมต้องถามครูมากกว่าครูมาทำอะไรที่นี่
<laughs> กูก็มาเดินเที่ยวเล่นเท่านั้นแหละเจ้ากบเอ้ย
เอาล่ะไปกลับไปที่เดิมไหมไป
เจ้
ไปตามฉลามมาหน่อยเลยไปหาฉลามมาให้หน่อยเร็ว
เฮ้ย โอ้โหมันหน้าที่ของครูไหมเนี่ย
เออไปหาให้หน่อยไป
เอออาก็ได้ก็ได้
วันนี้จะมาเล่นเกม Gmod กันทุกคนคือไม่ได้เล่นนานไงเออขอเล่นติดต่อสักหน่อยนะทุกคนและวันนี้เราจะมาเจอสัตว์ประหลาดที่มีชื่อว่า Mecha Cartoon Cat นะทุกคนโอ้ยโอ้ย
อ๋อ อ๋อ
ชื่อ Cartoon Cat นะแต่มีคำว่าเมกานำหน้าอย่าบอกด้วยว่ามันคือ Cartoon Cat ในเวอร์ชันหุ่นยนต์เหมือนของก็อดซิลล่าอย่างนั้นนะ
โอ้โห น่าสนใจดีนะเนี่ย
เราไปดูเลยดีกว่าว่าตัวนี้จะโหดแค่ไหนทุกคนไปดูกันเลยไป
ไปเลย <laughs> ไปเลย
โอ้โหฉลามดูนี่สินี่ก็คือ Mecha Cartoon Cat ทุกคนดูจากตัวนี่เป็นเหล็กทั้งตัวเลยโอ้โหดูเฮ้ย
โอ้ย เฮ้ย อุ้ยมีคำรามด้วยเจ้ากบ
เมื่อกี้คือเสียงอะไรฟังไม่ทัน
โอ้โห
โอ้ยมีเสียงอีเหมือนเสียงแตรรถเลยทุกคนโอ้ดูด้านหลังทุกคนมีหนวดคล้ายๆตัวร้ายในสไปเดอร์แมนนะที่ชื่อด็อกเตอร์ออคโตปัสนะ
ถ้าดูดีๆนี่มือข้างบนของมันนี่โอ้ยเป็นเหมือนท่อพ่นไฟกับที่ยิงปืนเลยเนาะ
เอ้ยแต่แป๊บนึงคือตัวนี้มีสองเวอร์ชันฉลามคือจะมีเป็นเวอร์ชันธรรมดากับเวอร์ชันเกรี้ยวกราดด้วย
โอ้โหมีเวอร์ชันเกลียวกราดด้วยเหรอเนี่ย
ลิ้นพันนะ <laughs> และนี่คือเวอร์ชันเกรี้ยวกราดทุกคนดูจากตาแล้วแบบว่าโหแสงสีนี่วุ้งวิวมากกว่าตัวนี้นะครับตัวนี้ไม่ค่อยมีแสงสีตรงตาเท่าไหร่ทุกคนแต่ตัวแบบเกรี้ยวกราดนี่คือแบบโอ๊ย
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
เออ
โอ๊ยโอ๊ย
อะไรกัน
โอ๊ย เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น
เวดิโก้นะมาคลิปที่แล้วแล้วคลิปนี้ไม่ต้องมาฉันให้ค่าจ้างนายไปแล้ว
ฉันจะเอาค่าตัวเพิ่มโอ้ย
โอ้โหเดี๋ยวรอบแรกทุกคนผมจะให้ Cartoon Cat นี้นะฮะสู้กับ Cartoon Cat นี่เลย Cartoon Cat female มาดูซิว่าตัวไหนจะชนะนะครับผมนายคิดว่าตัวไหนชนะฉลามระหว่าง Mecha Cartoon Cat กับ Cartoon Cat female
ฉันคิดว่าน่าจะเป็น Mecha Cartoon Cat นะเจ้ากบ
โอ้โหใช่ฉันก็เชียร์นี่เหมือนกันนะทุกคนมาดูดีกว่ามันจะชนะหรือเปล่าต้องมาดูกันเลยเริ่มมาแล้วโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอ้าว
โอ้อยู่นี่อยู่นี่โอ้มียิงมียิงลำแสงสีฟ้าเอ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ยยิงปืนโอ้โห อ้าว
หายไปแล้วทุกคน Cartoon Cat female
โอ้ยโคตรสุดยอดนะเจ้ากบ
เออได้ดูเสียงเดินนี่เสียงหุ่นยนต์สุดๆเดี๋ยวรอบนี้ทุกคนผมจะให้สู้กับเจ้าตัว Strange New Life Form นะฮะ
Mecha Cartoon Cat นี่โอ้โหเครื่องติดแล้วโอ้โห
อดใจไม่ไหวแล้วอยากสู้แล้วตอนนี้มาดูดีกว่าว่าตัวไหนจะชนะทุกคนเริ่มมาแล้วพุ่งไหม
โอ้โอ้ย
เฮ้ย โอ้พุ่งไปโคตรไกล แล้วดูลำแสงทุกคน
โอ้ยแถม
โอ
ใช่โอ้โหโอ้ยพุ่งเทมากเจ้ากบโอ
้ อุ้ยพุ่งมา เออพุ่งโคตรเท่เลย
้
Strange New Life Form เป็นตัวที่จะทำให้ศัตรูไม่สามารถเข้าใกล้ได้นะครับผม
นี่จริง อ่ะอ่ะเอาไปไหนแล้วอ่ะโอ้ย
เฮ้ย สู้เขาสู้เขา
เอาใจชนะสิอย่าล้มอย่าละมานะเข้าไว้
โอ้โหกีฬาสีเลย เฮ้ย
อ้าวอ้าวเฮ้ย
โอ้ทุกคนตัวนี้ชนะไปนะฮะ Mecha Cartoon Cat ไม่สามารถชนะได้เฮ้ย
โอ้โห ตัวนี้เก่งจริงๆนะเนี่ยเจ้ากบ
ใช่โคตรเก่งเลยนะครับผมเดี๋ยวรอบนี้ทุกคนจะลองให้ Mecha Cartoon Cat เนี่ยสู้กับเจ้านี่เลยทุกคน Cartoon Dog เจอรี่กินกล้วยหนึ่งร้อยอันนะครับผมโอ้โห มาดูทุกคนว้าว
โอ้โห
ดู เมกาการ์ตูนแคทนี่แบบว่าไปโคตรไกลตอนนี้ปล่อยลำแสงใส่
นี่ยิงระยะไกลเออ
แต่ Cartoon Dog นี่ยืนนิ่ง
ไม่ระคายเคืองผิวหนังฉันหรอก Cartoon Dog บอกแบบนี้แน่โอ้โห
โอ้โหดูสิ โอ้ยลำแสงสีฟ้าโคตรสวย
เฮ้ย
โอ้ยแต่มันจะพุ่งไปไหนของมันเนี่ยว่า Mecha Cartoon Cat นี่ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย อ้าว
เฮ้ย
สองสองตัวเลยไงหรือเวนดิโก้เป็นเหมือนโควิดทุกคนที่จะติดเชื้อในสัตว์ประหลาดแล้วก็กลายเป็นเวนดิโก้ตัวนี้เราไม่รู้ผลเลยครับทุกคน
เออแทรกแซงการต่อสู้เหรอเออยิงเลยยิงเลยเออ
เดี๋ยวรอบนี้จะเอา Mecha Cartoon Cat ในเวอร์ชันโกรธมาเลยทุกคนมาดูสิครับว่า Cartoon Dog เจอรี่จะชนะหรือเปล่าเริ่มมาตอนนี้ทุกคนโอ้
โอ้โห
รอบนี้การ์ตูนด็อกเจอรี่เด้งเอามาเอามา
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยยิงรัวมากเจ้ากบโอ้โห
โอ้ยิงโคตรรัว โอ้พลังโคตรอลังการงานสร้างเฮ้ย
เฮ้ย
Cartoon Dog อย่าเป็นเวนดิโก้นะเว้ย
<laughs>
ไป
อา
โอ้ย
อ้าวโอ้ยทั้งคู่
สรุปไม่มีใครชนะทุกคนเวนดิโก้ชนะ <laughs> อะไรกันนี่โลกสัตว์ประหลาดมันแปรปรวนมีสัตว์ประหลาดติดเชื้อเวนดิโก้โอ้โหทุกคนอ่ะแล้วทุกคนรอบนี้นะฮะเป็นรอบสุดท้ายแล้วกันทุกคน Mecha Cartoon Cat ปะทะกับการ์ตูนชินเดมอนมาดูซิกันว่าตัวไหนจะชนะทุกคนหมาโอ้โหตอนนี้
โอ้โห
เมกานี่ก็พุ่งเร็วเหมือนเดิม
เฮ้ยเฮ้ย เหมือนการ์ตูนเชนมอนไม่ค่อยสนใจเลยอะเนี่ย
เฮ้ยดูดิโอ้ยเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงทำไมการ์ตูนชินเดมอนไม่สู้ทุกคน
สู้เอ้ยเอ้ยเหมือนจะสู้แล้วเจ้ากบ
เฮ้ยสู้อยู่สู้อยู่
เฮ้ยฝุ่นอะไรมันมาตอมฉันวะเนี่ย
โอ้ตอนนี้ชินเดมอนเป็นร่างแดงทุกคน
โอ้ย
ไอ้นี่กลายเป็นเวนดิโก้ ชินเดมอนถึงจะมาปราบนะครับผม
เฮ้ย
นี่ไงชินเดมอนไปปราบแล้ว
อ้าวตายเลยวิดิโก้
เอาวันทุกคนงงเลยนะครับโลกสัตว์ประหลาดมันปั่นป่วนไปแล้ว
สมดุลแห่งสัตว์ประหลาดถูกทำลาย <chuckles>
ไม่ หลังจากที่ได้ดูการต่อสู้ของเมกาการ์ตูนแคทไปฉลามคิดว่าเราจะรอดหรือเปล่ากับการเจอกับมัน
ฉันคิดว่าเราไม่รอดแน่ๆเจ้ากบ
เออนะเพราะว่ารู้สึกว่ามันโหดมากเลยทุกคนแต่ยังงงกับไอเวนดิโก้เนี่ยมันมาไงเนี่ยฮะ
บางทีพวกเราอาจจะกลายเป็นวิดิโก้ก็ได้นะ
นี่คือบ้านแรกนะทุกคน แน่นอนบ้านนี้อ้าวเดี๋ยวแป๊บนึง
<chuckles>
โอ้โหแป๊บเดียวบ้านพังเลยแหละและนี่คือเจ้าเมกาการ์ตูนแคทมาดูสิครับมันจะสามารถจัดการเราได้หรือเปล่าถ้าเราอยู่ในบ้านนี้มาดูเลยทุกคนว่าเราจะรอดหรือเปล่าเริ่มมาแล้วตอนนี้เอ้ย
<chuckles> โอ้
<laughs> เอ๊ะ
<laughs> มันบินเข้ามาชนเลยอะเจ้ากบ
เออเมื่อกี้มันเร็วไปทุกคนเดี๋ยวรอบนี้เอาใหม่นะครับแล้วก็รอบนี้ให้เมกาการ์ตูนแคทได้อยู่ไกลๆด้วยมาดูเลยทุกคนว่ารอบนี้จะรอดหรือเปล่า
แต่ว่าเจ้ากบฉันขอเอาของแป๊บหนึ่งนะ
โอ้โหนายนี่ก็ไม่เคยท้อกับการเอาของของนายนะ
เออเอาเป็นดาบนี่แล้วกันเออ
นายจะเอาอะไรมามันก็ไม่เคยชนะหรอกนะฉลามนะถ้าเกิดว่าเราแพ้เราก็ต้องแพ้นะ
ก็ถ้าเผื่อชนะไง
โอเคเผื่อก็เผื่อเรมมาแล้วตอนนี้
โอ้ยเอ้ยมันส่งเสียง
โอ้ย เฮ้ยมันเดินมาช้าๆว่ารอบนี้
เออ
ว้า <laughs>
<chuckles> เอ้ยเจ้ากบสวัสดีนายดูฉันสิโอ้โหนอนหลับสบายมากเลย <chuckles>
โอ้โหฉลามนอนอ้วนเลยนะเดี๋ยวรอบนี้มาอยู่บ้านสูงทุกคนฉลามคิดว่ามันสามารถขึ้นมาหาเราได้ไหม
ฉันคิดว่ามันไม่สามารถขึ้นมาได้นะเจ้ากบ
เออนะเอาล่ะมาดูกันเลยดีกว่ารอบนี้นายถือไม้เบสบอลเหรอนี่
ใช่ฉันจะตีโฮมรันไงเจ้ากบเอาหัวมาให้ฉันตีหน่อยสิเฮ้ย
โอ้โห นายไปตีสัตว์ประหลาดเธอไป
เอ๊โฮมรัน โอ้โห
โอ้ยจะตีบ้านทำไมมาแล้วฮะบางทีมันอาจจะพุ่งชนบ้านจนบ้านเอ้ย
เออ
เฮ้ย
โอ้ยพุ่งชนอ่ะ
เฮ้ย
เจ้ากบ
ฉันจะลองดูว่านายจะตายหรือเปล่าโอ้ย
เฮ้ยโอ้โห
<laughs>
เออ
ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไปถึง
โอ้โหแตก
โอ้โหดูบ้านไม่เหลือซากนะครับแล้วดูมันยืนเท่ๆโอ้โห ต่อไปบ้านนี้ทุกคนมาเข้ามาอยู่กันเลย
โอ้เจ้ากบนายนี่ชอบวาร์ปเข้าบ้านจริงๆเลยนะไม่มีมารยาทเฮ้ย
ก็ฉันขี้เกียจเดินนี่หว่าดูดิต้องมาเปิดประตูต้องมาปิดประตูมันเสียเวลา
โอ้ยก็นี่คือบ้านนี่หว่าเจ้ากบไม่ใช่สวนสาธารณะโอ้โห
ทำไมฉันจะวาร์ปเข้าวาร์ปออกแล้วมันทำไมเนี่ยทำไมนายจะทำอะไรฉันนายจะทำอะไรฉันเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นฉลามอย่าทำฉัน
<laughs>
มาดูทุกคนว่ารอบนี้จะรอดหรือเปล่าฉลามอยู่ชั้นหนึ่งนี่แหละเนาะน่าจะปลอดภัยมาแล้วทุกคนมันพุ่ง
โอ้โอ้โห
คือมันแบบแทบจะไม่ใช้ปงใช้ปืนเลยคือมันพุ่งเลยทุกคนมันพุ่งเข้ามาต่อไปคือบ้านนี้ทุกคนบอกเลยว่าคลิปก่อนหน้านี้ที่เจอกับเวนดิโก้เราก็รอดใช่ไหมบ้านนี้
ใช่
และรับรองว่านายก็ไม่มีสิทธิ์มาทำร้ายเราในบ้านนี้อย่างแน่นอนไอ้เจ้าเมกาการ์ตูนเคสนายมันก็แค่หุ่นยนต์แมวที่มีฟันขาวๆตรงนี้แล้วก็ตาสีแดงนายมันสามารถมาทำอะไรพวกเราได้หรอกนะเพราะบ้านนี้โคตรแข็งแกร่งบอกเลยฉลามกำลังทำอะไร
นี่คือสายไฟฟ้าไงเอาไว้กันเจ้ากบ
โอ้โหดูความปลอดภัยนี่เพิ่มขึ้นอีกนายจะต้องเกรงกลัวเจ้าเมกาการ์ตูนแคทนายจะต้องเกรงกลัวบอกเลยว่าบ้านนี้โคตรแข็งแรงนายอย่าร้องไห้กลับบ้านกันละกันมาโอ้สบายแน่นอนขนาดเวนดิโก้แล้วก็ผ่านมาแล้ว เฮ้ยได้ยินเสียงอยู่
เออ
นี่ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ โอ๊ย นั่นไงเห็นแสงตาอยู่เจ้ากบ
ตอนนี้เสียงรองเท้ามันเดินเออ
เฮ้ย นั่นไงเห็นแสงตาแล้ว
เฮ้ยแต่ตรงนี้เรารอดนะ
ใช่ เดี๋ยวฉันลองลงไปดูชั้น หนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ
โอเคทุกคนเอ้ย
<chuckles>
แต่จริงๆเรารอดนะถ้าเกิดว่าเราอยู่ตรงนี้ไงโอเคสรุปว่าบ้านนี้รอดแล้วกันทุกคนโอ้โหปลอดภัยหายห่วงนายนี่มันโหดใช้ได้เลยเจ้าเมกาการ์ตูนแคทสุดยอดไปเลยขอชื่นชม
ใช่ นายพุ่งได้เร็วมาก แล้วก็พุ่งชนบ้านไปเลย โอ้โฮ
เออโอเคทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ
ส่วนใครที่สนใจปลูกต้นไม้ก็สามารถปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกเลยนะครับ สามสิบห้า บาทเท่านั้น ฉันจะแคะเศษเหล็กไปขาย ขายของเก่าโอ้โฮนี่
<laughs> โอ้โหดู
ขอเศษเหล็กหน่อย นี่